สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับช่องบ่าวนนท์ชวนกินเหมือนเดิมครับวันนี้บ่าวนนท์มาชวนกิน หม่าล่าครับเขาเรียกว่า หม่าล่านี่ครับย่างหม่าล่าเนาะครับผม บ่าวนนท์ก็เพิ่งมากินเป็นรอบที่สองครับท่านผู้ชมนี่ครับมีนี่ครับมีเห็ด มีเห็ดมีข้าวโพดมี แฮมมีไส้กรอกอะไรพวกนี้ครับท่านผู้ชมนี่ครับ นี่ครับ หม่าล่าย่างแบบนี้ครับ คลิปนี้ก็อาจจะมืดๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมก่อนจะกินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้บ่าวนนท์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวนนท์ครับผม นี่ครับ เอาแบบเผ็ดจี๊ดจ๊าดเลยครับท่านผู้ชมนี่ครับ จะมีพริกเผ็ดๆนะ จะพริกหม่าล่าอะไรสักอย่างนี่แหละครับท่านผู้ชมมาครับ อันนี้เห็ดครับ ข้าวโพดครับ นี่กระเจี๊ยบครับ ลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบครับ อันนี้เป็นแฮมครับท่านผู้ชม แซ่บทุกอย่างเลยครับ กินแค่กับฝนครับท่านผู้ชมฝนก็ใกล้จะมาแล้วครับ เดี๋ยวขอตัวไปต่อที่หลังใหม่ครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งให้บ่าวนนท์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนนท์ครับผมฝนจะมาแล้วครับท่านผู้ชม ขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ